สวัสดีครับ พบพวกเรา วาย เอส ซี ออนไลน์ รายการดีๆที่ทุกคนไม่ควรพลาด ในคลิปนี้ผมก็จะนำปากกาควอนตัมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันว่าปากกาควอนตัมแต่รุ่นมีความโดดเด่นยังไง ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราตามช่องทางต่างๆ
Facebook YouTube Shopee ค้นหาคำว่า วาย เอส ซี Online Instagram วาย เอส ซี ดอท ออนไลน์ หรือแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท ยงเจริญ
กว่า สิบห้า ปีที่ควอนตัมได้มอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีผ่านกลุ่มสินค้าคุณภาพมากมายหลายชนิด ภายใต้สโลแกน Writing with Technology หรือนั่นก็คือการเขียนด้วยเทคโนโลยีนั่นเอง วันนี้ผมจะพามาดูความว้าวของปากกาควอนตัมกัน ปากกาควอนตัมของเรามีด้วยกันทั้งหมด เก้า รุ่น เริ่มต้นที่รุ่นสเก็ตตองหนึ่ง Extra ตัวด้ามมีขนาดยาวขึ้นกว่าปกติ ถ่ายทอดความรู้สึกผ่านลายเส้นที่คมชัดดีไซน์ดูเรียบ ถัดมาก็จะเป็นรุ่นสเก็ตตองหนึ่งไว้ ออกแบบดีไซน์ทันสมัย ตัวด้ามปากกามีลวดลายคลาสสิก ปลอกปากกามีสีสันสดใส น่าใช้มากๆ ต่อมาจะเป็นรุ่นจุ้ย ลายด้ามใหม่สีพาสเทล เห็นแล้วใจบางเลย รุ่นต่อมาจะเป็นรุ่นควอนตัม ศูนย์ศูนย์เจ็ด ฮิส ตรงด้ามปากกาคลิปหนีบจะเป็นสีใส น้ำหนักเบา จับถนัดมือ ต่อมาจะเป็นปากกาเจลโลพัท รุ่น Power หนึ่งสองสี่หก ตัวด้ามเป็นสีเงิน น้ำหมึกมีความหนืดน้อย เป็นพิเศษ เขียนลื่นขึ้นกว่าเดิม ถัดมาจะเป็นรุ่น Spirit หนึ่งสองสามสาม หมึกเป็นชนิดน้ำมันให้สีเข้มไม่ไหลเยิ้มหลังใช้งาน ต่อมาจะเป็นรุ่นทัชห้าร้อย หัวปากกาทนทาน หมดปัญหาหัวปากกาแตก และเส้นหมึกขาดตอน รุ่นถัดมาจะเป็นรุ่นสปอร์ต หนึ่งสองห้าศูนย์ ตัวด้ามและคลิปหนีบจะเป็นพลาสติกทึบ สุดท้ายจะเป็นรุ่นเคิร์ฟ หนึ่งสองห้า จับกระชับมือขณะเขียนมากยิ่งขึ้น แห้งไวทันใจ ไม่ทิ้งรอยเปื้อนเลอะมือ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับปากกาควอนตัมที่ผมนำมารีวิว รับรองว่าถ้าคุณได้ใช้แล้วจะต้องติดใจ ด้วยน้ำหมึกสีชัดให้สัมผัสการเขียนที่ลื่นไหล คลิปหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหน ห้ามพลาดกันนะครับ สินค้าดีๆ มีที่นี่ มีที่เรา ยงเจริญ ขอบคุณครับ